สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมบ่าวท๊อฟพาพี่น้องมาเลาะเบิงไฮ่เบิงนานะครับผมกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนายามแลงๆนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิงเลาะชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับผมพี่น้องครับข้าวปีนี้กะรู้สึกว่างามอยู่นะครับผมพี่น้องครับเพราะว่าน้ำมาเร็วนะครับผมปีนี้นะครับนี่ครับ ข้าวกำลังเขียวงามเลยนะครับผมพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงๆก็สิมีลมเย็นและก็แสงแดดนะครับผมอ่อนๆนะครับผม นี่นะครับก็ มื้อนี้ก็มาเบิ่งงัวมาเลี้ยงงัวนะครับผมตามคันนานะครับเนี่ย กับบรรยากาศบ้านๆนะครับผมบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มื้อนี้พ่อกับแม่เพิ่นก็มา สามข้าวนะครับผมเพราะว่าข้าวเราเกิดบ่บ่ทั่วถึงนะครับนี่ครับ หญ้าตามคันนาก็หลายนะครับทุกมื้อนี้นะครับผมเพราะว่าอ่าฝนเพิ่งตก สองสามมื้อนี้นะครับผมพี่น้องครับ ฝนดีนะครับผมปีนี้นะครับก็เลยเอางัวมา กินหญ้าในคันนานะครับนี่ครับ สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามารับชมนะครับ บ่าวท๊อฟก็บ่ได้ทำคลิปมา โดนเติบนะครับหลายเดือนได้เนาะครับเนาะแต่ว่ากะ สิพยายามนะครับผมหาเวลาว่างเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ แม่ <laughs> อีแม่นะครับทางคุณเนาะครับเนาะ อันนั้นกับตานะครับเนาะพ่อนะครับเพิ่นก็สามเข่านะครับผม นี่ครับบ่าวท๊อฟก็เลี้ยงงัวตามคันนานะครับจูงงัวเลี้ยงยามแลงๆนะครับผมพี่น้องครับ นี่นะครับงัวเฮานะครับงัวก็สิมีอยู่ข้างบนก็มีนะครับเพราะว่าตัวนี้เอาลงมากินหญ้าในคันนานะครับเนี่ย ข้าวงามครับบรรยากาศดีครับยามแลงๆนะครับผมพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายบ่าวท๊อฟเด้อครับเด้อพี่น้องครับ บ่าวท๊อฟก็บ่ได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องมากะ นานพอสมควรนะครับผมก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ติดขัดนะครับในการทำคลิปในการอัพคลิปนะครับผม นี่นะครับ เดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับท้องนานะครับผม ในน้ำก็สิมีปลาหลายนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ปลามันจะเบินจากมาจากหนองนะครับลงไหนานะครับ อ่าช่วงแลงๆก็สิมีเสียงปลาค่อปลาหยังบ่อนนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ พบค่ำนะครับอ่าเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับผมพี่น้องนี่ครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ มองไปทางใดก็เขียวไปหมดนะครับผมพี่น้องครับนี่ บ้านพี่น้องแล้วไร่แล้วนาเบิดแล้วบ่น้อครับ หรือว่าผู้อยู่ทางกว้างทางไกลเนาะครับเนาะกะบ่าวท๊อปกะเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับผมกะเกิดวิกฤตหลายๆอย่างนะครับผมอ่ามีผลกระทบหลายๆอย่างหลายด้านนะครับผม บ่ว่าสิเป็นทาง อ่าทางต่างประเทศนะครับโควิดเนาะครับเนาะแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะก็ขอให้ผ่านพ้น วิกฤตอ่าโควิดนี้ ไป ด้วยดีนะครับ ผมพี่น้องครับกะให้มันหายไปจากโลกเฮานะครับ อันไหนก็พอ บ้านโพนใจนอ นี่นะครับ งัวก็กินหญ้าดีครับยามแลงๆนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวตรงที่มัน มันเกิดบ่อ่าเกิดเกิดบ่เบิดนะครับผมพี่น้องครับ พาไปเบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้เราก็ต้องสามนะครับให้มันเต็มไร่นาเรานะครับผมเพราะว่า ถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็สิได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับผมที่ได้รับอ่าได้รับผลกระทบนะครับ ช่วง ช่วงก่อนที่จะหยอดข้าวนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะ ตอนนั้นมันจะแล้งนะครับผมข้าวก็เลยบ่เกิดนะครับมันก็เลยเป็นแบบ เป็นหว่างเป็นหว่างไปนี่นะครับบ้านผมเอิ้นหว่างเนาะครับเนาะ นี่นะครับ กะช่วงนี้ก็มีเดินเลี้ยงงัวนะครับผมเพราะว่าข้างบนเราบ่ได้ปลูกหยังนะครับก็สิมี อ่าสถานที่ เลี้ยงวัวล่ามงัวนะครับผม บ่าวท๊อปพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับผมอ่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องครับนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ปลาหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับปลาหลายๆเด้อครับเด้อ ช่วงแลงๆมันก็สิบ่อนนะครับผม ทีนี้มีปลาคอปลาเข็งหลายๆนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้เลยครับเด้อพี่น้องครับ บ่าวท๊อปมาทักทายพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผม มาทักทายกันเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ พี่น้อง พี่น้องทางต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ กะรายงานการรับชมมาให้เบิ่ง ให้ฮู้ในเด้อครับเด้อว่าภาพเสียงคมชัดบ่เนาะครับเนาะอันนี้บ่าวทอมกะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมอาจจะ ภาพชัดหรือว่าชัดกะรายงานมาได้นะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ตากับยายเนาะครับเนาะ เมื่อยบ่พอ <laughs> นี่นะครับ อาอากาศร้อนครับยังแรงๆกันยังแดดแห้งอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ เป็นจั่งใด
โอ้ยเมื่อยเฮ็ดเวียก
<laughs> อ่ะย่าง ไปหายายก่อนบัดนี้ ตาเพิ่นเมื่อยนะครับเพิ่นมานะครับ นี่นะครับชีวิตชาวนานะครับผมเฮ็ดนาแล้วก็ยังบ่แล้วครับพี่น้องครับยังแต่มาตามมาดำอีกนะครับเพราะว่ามัน อ่ะข้าวเกิดบ่ทั่วนะครับผม นี่นะครับวิธีการ วิธีการสามเข่าบ่แม่
จ้า
อันนี้เขาเขาเขาเรียกว่า
ตามเขา ตามเขาเขาบ่เกิด
สามเข่าสามไร่สามนา เด้
เขาบ่เกิด
ใช่ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาเนี่ย
สวัสดีจ้า มาสามเขาร่วมกันด้วยจ้า
นี่นะครับผม วิธีสามเขาเฮาก็ดก ดกจากไร่
ถอนถอนนี่แหละ
อ่าถอนถอนจากไร่ที่เฮา
ถอนที่หมองมันหลายนี่
สะดำนี่แหละครับก็มาปลูกหม้องเก่าคือเก่าครับก็มีค่าส่ำเก่าผมว่า แม่นบ่หือ
บ่มีคาแล้วมันก็แตกกบแตกกอออกก็ได้หลายกว่าเก่าแหละ
โอ้นะครับอันนี้แม่เพิ่นว่าก็คือ ดกมาสามนะครับมาปักตรงที่มันเข้าบ่เกิดนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮา แตกหน่อแตกกอขึ้นมา
แตกแต่กกแตกกอ
ครับ นี่นะครับ ใส่เบิ่งดูดำให้เบิ่งแหน่
นี่
นี่นะครับ
เดี๋ยวเด้อ ถอนหญ้าไปพร้อม <laughs> พี่น้องเอ้ยโคก นี่
อืม นี่นะครับนี่
หมองใดมันหลายค่ะก็ถอน
ครับ
เอามาหมองใส่หมองบ่มีแหละ ใส่หมองบ่มี
ใส่หม้องที่มัน
บ่มีมันบ่เกิดมันบ่เกิด
ว่างนะครับผม
บ้านเขาใส่แล้วบ่เกิด
อันนี้ก็จะเป็นหน้าหน้าวานนะครับตรงนี้หน้าวานเนาะครับเนาะ
หน้าวานเบิด
หน้าวานนะครับอันนี้ก็สิเป็นฟางทางนี้ก็สิเป็นหน้าวานให้กันนะครับผมพี่น้องครับอาจจะเกิดทีๆในจักหน่อยนะครับผมกะ ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
วานคุปีหน้านะ ตั้งแต่กี้ก็ดำเอาพ่อแม่พี่น้องเลย
วานเอาคูปีนะครับ ปกติเฮาเฮ็ดจั่งใดเอาแม่
อันปกติก็ที่แรกก็ดำเอาแหละแต่แต่พอแต่แม่พูนแต่ปู่ย่าตายายพูน
อืม
ดำเอาถอนกาบวานกาแล้วก็ วันใหญ่แล้วก็มาถอนถอนมาดำแล้วบัดนี้ใช้คาด
อืม ถอนแล้วมาดำอืมแล้วก็ใช้เวลานานแล้วก็
ใช้แล้วก็คาด
เมื่อยนำนะครับผมเวลาถ้าสมมุติว่าเราดำเอาเนาะครับ
เมื่อย อันนี้
อันนี้ใช้รถหยอดเอาก็คือ
ง่ายอยู่
หาแต่สามกับลกถอนหญ้าแค่นั้นนะครับผม
หญ้าก็บ่หลายได้อถ้าฝนดี
แม่นครับถ้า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 สมมุติว่าน้ำมาละอ่าน้ำมาเร็วคือแบบนี้นะครับก็สิแบบว่า
หญ้าบ่ค่อยหลาย
หญ้าบ่เกิดนะครับผมหญ้าบ่เกิด
มีอยู่หากบ่หลายปานใด
นะครับมีอยู่แต่ว่าบ่หลายนะครับผม ไปแม่ขึ้นเมื่อ นะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นแล้วนะครับผมผมก็จะ เดินถ่ายคลิปขึ้นเมื่อนะครับผมไปแม่ปะ ย่างก่อนเด้อ นี่นะครับผม ชึบชึบนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมบ่าวท๊อปกะ อ่ามีโอกาสได้ทำคลิปทักทายพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ กะ ช่วงนี้กะเวลาประมาณ จะหกโมงแล้วนะครับผมพี่น้องครับกะยัง อ่ายังเว้นอยู่นะครับแถวบ้านผมเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามแลงกะ ยังมีแดดแห้งๆอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็พอทนได้นะครับผมพี่น้องครับ อ่า โอเคนะครับผมพี่น้องครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้เร็วที่สุดเนาะครับเนาะให้กลับมา สภาวะคือเก่านะครับผม พี่น้องเฮาอยู่แบบสบายๆนะครับผมบ่ต้องมีโรคมีภัยหยังทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวท๊อปก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับสวัสดีครับ